บริเวณอนุสรณ์สถานณบ้านวังน้ำขาว ใกล้กับรอยต่อระหว่างจังหวัดชัยนาทกับอุทัยธานี ได้ถูกจารึกไว้ว่า ที่นี่คือจุดแรกที่ป๋วย อึ๊งภากรณ์ได้สัมผัสกับแผ่นดินไทยจากการกระโดดร่มร่วมกับเสรีไทย และเป็นส่วนหนึ่งที่นำพาประเทศรอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงคราม นับจากวันนั้นเท้าที่สัมผัสผืนดินของเขาก็กลายเป็นเท้าที่ติดดินของสามัญชนผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศนานับประการ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา การพัฒนาชนบทและสังคมไทย หลังเสร็จสิ้นภารกิจในฐานะสมาชิกขบวนการเสรีไทย ป๋วยได้กลับไปเรียนต่อจนจบปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ประเทศอังกฤษ แล้วกลับมารับราชการในกระทรวงการคลัง ได้รับตำแหน่งรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในปี 2496 หลังจากนั้นไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจการคลังประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยในอังกฤษเมื่อปี 2499 เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยึดอำนาจในปี 2500 ป๋วยปฏิเสธการรับตำแหน่งทางการเมือง แต่เลือกรับใช้ชาติด้วยการทำหน้าที่เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2502 จนถึงปี 2514 ระหว่างดำรงตำแหน่งสำคัญนี้ เขาได้เป็นผู้ริเริ่มการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกในปี 2504 ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง อาจารย์ป๋วยได้เริ่มต้นงานด้านการศึกษาด้วยการทำหน้าที่คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปพร้อมกัน แต่ขอรับเงินเดือนเพียงตำแหน่งเดียว ในยุคนั้น ประเทศไทยได้ผลิตนักเศรษฐศาสตร์ที่มีคุณภาพจำนวนมาก มีอาจารย์ใหม่หลายคนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากต่างประเทศด้วยทุนที่อาจารย์ป๋วยหามาให้ หลังการพัฒนาประเทศตามแนวทางของแผนพัฒนาฉบับแรกผ่านไปได้ 6 ปี อาจารย์ป๋วยได้เขียนบันทึกยอมรับความบกพร่องของการพัฒนาประเทศ มีใจความว่า ผมเสียดายที่รู้สึกว่าได้บกพร่องในการพิจารณาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ คือดูแต่ความเจริญเติบโตของส่วนรวมเป็นใหญ่ ไม่เฉลียวถึงความยุติธรรมในสังคม ข้อนี้จึงพยายามแก้ด้วยการพัฒนาชนบทอย่างจริงจัง และนั่นก็เป็นที่มาของการก่อตั้งมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในปี 2510 รวมทั้งการก่อตั้งโครงการบัณฑิตอาสาสมัครในปี 2512 ในปี 2515 อาจารย์ป๋วยลาออกจากคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ เพื่อประท้วงรัฐบาลเผด็จการที่จำกัดเสรีภาพของประชาชน รวมทั้งปัญหาการทุจริตเงินแผ่นดิน ในปีนั้นเขาได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงจอมพลถนอมกิติขจร โดยใช้ชื่อนายเข้มเย็นยิ่งถึงทำนุเกียรติก้องแห่งหมู่บ้านไทยเจริญ สนับสนุนการคืนประเทศสู่ประชาธิปไตยโดยเร็ว จดหมายประวัติศาสตร์ฉบับนี้มีเนื้อความบางส่วนว่า ข้อสำคัญที่สุดก็คือการจำกัดสิทธิของมนุษย์ การห้ามชาวบ้านไทยเจริญมิให้ใช้สมองคิด ปากพูด มือเขียนโดยเสรี และมิให้ประชุมปรึกษาเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการปกครองหมู่บ้านที่รักของเราทุกคนโดยเสรีนั้น กลับเป็นการตัดหนทางมิให้หมู่บ้านไทยเจริญได้รับประโยชน์จากสมองอันประเสริฐของชาวบ้าน ทั้งในฐานปัจเจกชน และในฐานส่วนรวมด้วย ในช่วงที่กำลังมีความขัดแย้งของบ้านเมืองอย่างรุนแรง อาจารย์ป๋วยได้รับการเสนอชื่อเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปี 2518 การยืนอยู่ตรงกลางระหว่างฝ่ายซ้ายและฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทำให้อาจารย์ป๋วยถูกมองจากทั้งสองฝ่ายว่ามีจุดยืนอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง มีการใช้สื่อยั่วยุสร้างความเกลียดชัง กระทั่งเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม 2519 เกิดขึ้นจนกลายเป็นโศกนาฏกรรม อาจารย์ป๋วยถูกโจมตีอย่างหนักจนต้องออกนอกประเทศ และพำนักอยู่ในประเทศอังกฤษ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ใน2 ปีแรกไปกับการชี้แจงต่อองค์กรนานาชาติถึงการใช้อำนาจเผด็จการละเมิดสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลในประเทศไทย ก่อนที่จะล้มป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองแตก ไม่สามารถสื่อสารได้ กระทั่งเสียชีวิตในปี 2542 บ้านหลังเดียวในประเทศไทยของป๋วย อึ๊งภากรณ์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นชานเมือง ถึงแม้วันนี้จะกลายเป็นพื้นที่ใจกลางกรุงเทพ แต่บ้านหลังนี้ก็ยังคงเงียบเหงา เหมือนกับหลายปีที่ไม่มีใครอยู่อาศัย จอน อึ๊งภากรณ์ลูกชายคนโต เปิดบ้านที่ปิดมานาน ให้ได้เข้าไปสัมผัสกับเรื่องเล่าบางส่วนของอาจารย์ป๋วย บ้านหลังนี้ปิดมานานแค่ไหนแล้วคะอาจารย์
ปิดตั้งแต่อาจารย์ใจไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างก็ เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ที่เก่าตอนนี้ก็คือ เก้าอี้หวาย ถ้าผมจำไม่ผิดส่วนใหญ่คุณพ่อจะเป็นคนนั่งแถวนี้นะนั่งตรงนี้ นั่งทำงานเวลาอยู่บ้านก็นั่งทำงานเสาร์อาทิตย์ก็นั่งทำงานอยู่ ในนี้มีหนังสือของคุณพ่อหลายเล่มนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นเล่มเก่าๆอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ คุณแม่นี่ลายมือคุณแม่เป็นหนังสือที่คุณแม่ ให้คุณพ่อ อันนี้จะเป็นลายมือคุณพ่อ เขียนชื่อไว้เฉยๆเซ็นชื่อไว้เฉยๆภาษาอังกฤษ
ตรงนี้เป็น ห้องนอนของห้องนอน
คุณพ่อคุณแม่ฮะ ไม่ได้มีแอร์นะสมัยนั้นไม่มีแอร์เลย
อาจารย์ป๋วยสร้างครอบครัวกับภรรยาชาวอังกฤษ มีลูกด้วยกัน3คน ทุกเหตุการณ์สำคัญที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เขามีบ้านหลังนี้เป็นที่พำนัก บทความที่เขียนขึ้นในปี 2516 ชื่อจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน สะท้อนแนวคิดรัฐสวัสดิการ ที่อาจารย์ป๋วยต้องการให้คนไทยทุกคนได้รับอย่างถ้วนหน้านับตั้งแต่เกิดจนถึงวันตาย นี่เป็นข้อเขียนอมตะที่ฉายจินตนาการคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสังคมและการเมืองที่ปรารถนา บทความชิ้นนี้อาจจะไม่ได้ส่งอิทธิพลโดยตรงต่อการทำงานของลูกชายคนโตที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันการสร้างระบบรัฐสวัสดิการจนถึงปัจจุบัน แต่เขาบอกว่าชีวิตจริงของพ่อและแม่คือแรงบันดาลใจสำคัญ
อยู่เมืองไทยคนเดียว ข้อเขียนของคุณพ่อเรื่องจากธรรมดาถึงเชิงตะกอนที่คุณพ่อพูดถึงว่าไม่ควรจะต้อง มี มรดกมากมายที่จะต้องให้ลูกนะ ก็คือรัฐควรจะเก็บ ภาษีมรดก ในระดับ พอสมควร โดยเฉพาะช่วงที่ประเทศไทยมี การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างรวดเร็วน่าจะได้ช่วยทำให้มีระบบการเก็บภาษีที่เป็นธรรมมากขึ้น และก็เร่งให้เกิดระบบประกันสังคมที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในปัจจุบันนี้
ในบ้านหลังนี้
คือประกันสังคมทั่วโลกเขาครอบ
เราคุยกันถึงความเป็นไปได้ในการผลักดันแนวคิดรัฐสวัสดิการไปสู่การทำเป็นนโยบายของประเทศ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ผมเข้าใจว่ายุคสมัยที่คุณพ่อดูแลเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย คุณพ่อมีเพื่อนฝูงเยอะ ผมคิดว่าคุณพ่อมีความเก่งในการที่จะพูดคุยกับ ผู้มีอำนาจ ในการที่จะชักชวน ให้มองเห็นประโยชน์ต่อ ส่วนรวมในบางอย่าง คุณพ่อน่าจะเป็นคนที่สามารถใช้เหตุผลชักจูง ให้คนเห็นคล้อยตาม ด้วยเหตุผลของคุณพ่อ ผมคิดว่ายุคสมัยหลังมันเปลี่ยนแปลงไปมาก มันไม่ได้มีคนกลุ่มแคบๆหรือกลุ่มเล็กๆ ดูแลเรื่องเศรษฐกิจ และก็การบริหารประเทศมีความซับซ้อนมากขึ้นเยอะ เป็นเรื่องยากในสังคมไทยในระยะหลัง ที่จะให้รัฐสภาหรือผู้มีอำนาจไม่ว่าเป็นใคร มาให้ความสำคัญต่อการสร้างความเท่าเทียมกัน ในสังคมไทย จะเห็นว่า สิ่งที่เราได้ในเชิงรัฐสวัสดิการเนี่ย ในประเทศไทย มันมาจากการต่อสู้ทั้งนั้นเลย มันมาจากการเรียกร้องของ ภาคประชาสังคม
ลูกชายคนโตบอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนักกับการสร้างอนุสาวรีย์ สำหรับตัวเองมองเห็นผู้เป็นพ่อเป็นเพียงคนธรรมดา ที่ได้ทำอะไรหลายอย่าง แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าอยากให้คนอื่นมองอย่างไร
มันยากที่จะไปบอกคนรุ่นหลังว่าควรจะเป็นอย่างไร ผมเพียงแต่ พูดถึงคุณค่าในสิ่งที่คุณพ่อ ยืนหยัด มาตลอดนะครับ ผมก็ยังจะย้ำว่า อย่าไปมองเฉพาะผลงานในเชิงการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ให้มองในเรื่องของ บทบาทคุณพ่อ ที่พยายาม สร้างความเท่าเทียมในสังคมให้มากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะ คุณพ่อมีความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อทำงานภายใต้ ระบบเผด็จการหลายสมัยนะครับ และแต่ละยุคแต่ละสมัย คุณพ่อก็เห็นว่าระบบเผด็จการมันนำไปสู่ การแสวงหาผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ